มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ มาดูนะฮะ ลุงชีทำอะไรนะครับ วันนี้มีคุณตามาช่วยนะครับ เอาอาหลง อาหลงอยากออกทำไมไม่เปิดอาหลงออก อาหลง อ่า มานี่มา ใช่ไหม เดี๋ยวไปคิดดื้อมาเร็ว เร็วเร็ว เร็วเออ ตึม อ่า กินกับน้องแล้ว ไอ้ ดีใจนะวันนี้ก็ ดำนานะครับผมลงไม่ได้นะ เพราะว่า เท้าผมนะฮะ ยังไม่หายดีนะฮะไอ้ ไอ้ ดูนะฮะอ่อนอ่อนอ่อน ไอ้เจ้าอ่อน ไอ้อาหลงไปแล้ว ให้ลิงกับไอ้หลงไปแล้ววันนี้ ไป อาหลงไปเนี่ย อาหลงอาหลง เอาอ่ะไปไปไปก่อนเลย ไป อ่า เนี่ย ตอนแรกก็สองสี่ภรรยานะครับ ตามสองคนตามมาเมื่อสักครู่นะครับ มาช่วย ลุงชีนะครับ นี่นะฮะลุงชีทำเร็วมากจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บแต่ สู้คุณแม่ไม่ได้นะคุณแม่เร็วมาก โอ้ย อะไรเจ้าเนี่ยฮะ หนึ่งร้อยฮะ นั่งลงเลยไหมสาว นั่งลง นั่งยังข้างไอ้เนี่ยเร็ว นั่งลงเร็ว นั่งนั่ง เออไอ้บอกให้นั่งอ่ะนั่ง เออ นั่งเคียงข้างนะฮะ ก็ วันนี้ก็อากาศดีนะฮะ หน้าดำนานะครับไม่ เนี่ย เอิง ชานมก็อยู่นี่นะฮะ ไม่รู้ชาอะไรชาชักไม่รู้ <laughs> ดูนะฮะ เด็กมันฟินมากนะฮะ นี่ นี่มาก ไอตัวนี้นะฮะ ดูนะครับ อืม จุ๊บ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  โอ้ย
มันลายอยู่นะเองเหรอห้า ห้าร้อย
ดำนา เรียกว่าลูกชาวนาของจริงนะครับ ก็ถ้าผมเท้าไม่เปื่อยนะฮะก็ ลงไปช่วยแล้วนะฮะ แต่ก่อนก็สามแม่ลูกนะฮะตรงนี้นะครับ สามพ่อแม่ลูกนะครับเฮ้ย ต่อไปก็ ตัวเสียก็ลงไม่ได้แล้วนะครับ นี่ออกมาก็เว้นเลยนะครับ ไอ้ไอ้
รอบนี้มันกินซ้ำบางทีได้เอาหนับกระสอบนะ
ไอ้ไอ้ <laughs> อ่อนไอ้ อยู่น้ำทั้งวันนะครับ ผมไปไหนก็ไปด้วยนะครับไม่ห่างเลยนะครับ ไอ้
ว่าให้ได้มันให้น้อย
โอ้ย หลงไปมันอยู่ข้างหลังน้องหมดเลยฮะ
ให้น้อย
<laughs> โอ้ย เนี่ยหลง ลงกินข้าวปะ ลงนอนบ้านใหญ่สองวันแล้ว นอนกับปุ๊กปุยปะฮะ เว้ย วันนี้ก็เข้าไปนอนอีกเด้อ เอาน้องเข้าไปนอนน้ำใหม่เด้อ เห็นบ่ เอ้าไอ้สวดเพิ่นมา ไอ้สวดเพิ่นมาโอ้ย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 ดีใจแห้ง ดีใจแห้งเอ้า โอ้ยโอ้ยกอดไอ้กอดไอ้โอ้ย <laughs> เอ๊ะเหยียบเท้าไอ้ยังไงโอ้ยเหยียบเพ อาลงเอ้ย รู้นะกอดคอสวดแล้ว ชอชอดีใจนะครับ ชั่ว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  มานั่งเลยดินั่งเลยดิ อย่ามาอย่ามาพิงไหม บอกให้นั่งมันมันพิง ไอ้
ง่ายดีกว่านะครับ
เนี่ยนะเออ เบิ้งไอ้ถ่ายคลิปก่อน จุบจุบ จุบจุเดะ จุเดะ จุเดะนะครับ คนตาก็เร็วเหมือนกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูนะคุณแม่นะจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะ ผมนะ เออจะได้นับต้นนับอะไรอะไรนะ ตึ๊บ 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 เจ็บ เจ็บ เร็วมาก คนรุ่นเก่านะฮะ จะดำนาเร็วเร็วนะครับ คนรุ่นนี้นะผมบอกเลยนะดำนาไม่เป็นแล้วนะครับ ผมก็ฝึกไว้นานแล้วนะฮะ สมัยผมเด็กๆนะครับ ปห้า ปหกนะครับผมก็ดำแบบนี้นะฮะ ส่วนมากก็จะหักคอก้านะครับ ฝั่งโน้นนะเร็วมากนะฮะ
สองมือสามมือได้หนึ่งน้ำนี้ มีนอนเหมือนนาที สอง นอนได้เลย
แต่เท้าผมนะ โดนน้ำมันจะคันนะฮะเดี๋ยวแผลผมจะไม่หายสักทีนะครับ ผมก็ต้องระวังนะฮะ ระวังฮะไม่ให้โดนน้ำนะฮะ ถ้าโดนน้ำนะฮะมันจะไม่หายนะครับ เดี๋ยวผมจะโดนตัดขานะฮะ <laughs> ผมกลัวมากนะเพราะว่า แผลนี้เป็นแผลที่ว่ามียาฆ่าหญ้าด้วยนะครับ เพราะว่าบูทกัดนะครับบูทกัด แล้วก็มีทรายนะทรายกัดนะทรายเข้าบูทนะครับ แล้ววันนั้นผมก็ ลงไปนะฮะ ที่ทุ่งนะครับทุ่งนานะฮะ เก็บมันกับเขานะฮะ ก็เลยนะ ติดเชื้อนะฮะ ดีนะผมรู้ทันนะฮะ ผมกินยา ใกล้ไว้นะครับก็ ไม่เป็นไรมากนะฮะฉีดยาก็หายแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ฉีดยานะผมก็ใช้สมุนไพรนะเปลือก มังคุดนั่นเองนะครับ รักษานะครับ เพราะว่าเป็นสมุนไพร นะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล ผมก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ